ไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่คิดตามผมทันหรือเปล่านะ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าคนที่มาซื้อรถเนี่ยเขาจะบอกว่ารถราคาแพง แน่นอนเลยไม่เคยบอกว่าราคาถูกนะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเราค่อนข้างคัดรถ ถ้าพูดกันตามตรงก็คือสมมุติว่าถ้ามีรถทั้งหมด 10 คันเนี่ยแล้วก็จะเป็นรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเคยแบบเครื่องพังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไปแล้วประมาณ 5 คัน ทีนี้มันจะเหลือประมาณ 5 คัน 5 คันนี้มันก็จะเป็นรถที่สวยเดิมทุกอย่างเกือบหมดเลย แต่มันจะมีย่อยกว่านี้อีกนิดนึง ย่อยในเรื่องของอะไรบ้าง 1 เลขไมล์ครับ 2 การดูแลมันก็จะเหลือประมาณ 3 คันบวกลบ แล้วคนที่กลุ่มลูกค้าประมาณนี้เขามาขายรถกับทางร้าน ถ้าผมเป็นลูกค้านะ ผมจะมาขายราคาถูกหรือแพง แน่นอนผมอยากได้ราคาที่มันสูงกว่าเพื่อน ผมมีรักษารถ ผมดูแลรถ ผมเช็คมาเลขไมล์ผมน้อยมาก ผมต้องอยากได้ราคาที่สูงขึ้น แล้วกลับกันกับคนที่ซื้อนะครับเขาก็ไม่ค่อยกล้าต่อกับลูกค้ากลุ่มประเภทพวกนี้หรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างคัดรถพอไปเจออย่างเงี้ยแล้วเรา อยากได้มันเนี่ยเราต้องจ่ายราคาที่สูงขึ้น มันเลยกลายเป็นต้นทุนที่มันสูงขึ้นนั่นเอง 2 เรื่องของตัวอะไหล่ต่างๆ ก็แน่นอนเลยมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองกรองอากาศกรองแอร์ที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีพวกยางนะถ้าต่ำกว่าปี 24 เปลี่ยนให้เนี่ยสิ่งพวกนี้มันคือต้นทุนทั้งนั้นเลยหลายอย่างหลายมวลเนี่ยมันคือต้นทุนที่มันเสริมเข้ามาอีก แล้วก็รถทุกคันนะมันต้องมีการตรวจทั้งหมด 285 รายการ ซึ่งเป็นการตรวจก่อนมาตั้งขายแล้ววางขายนะครับโดยช่างที่เป็นมืออาชีพจริงๆ ช่างของทางร้านจริง ๆ 3 อย่างเช่นรถเนี่ยมาดูแน่นอนรถที่เข้ามาไม่เหมือนกันทุกคันแหละนะแต่ว่าเราจะมีการเก็บสีให้มันสวยงามมีการขัดเคลือบแก้วมีการแบบ car spa ทั้งคันครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหน้าห้องเครื่อง ภายในห้องโดยสารหรือช่วงล่างอะไรพวกนี้อันนี้มันคือต้นทุนทั้งนั้นเลยอย่างที่ 4 เลยสำคัญมากเรื่องของการดูแลหลังการขาย จะมีรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วก็ 1 เดือนแรกเนี่ยรับประกันทุกชิ้นส่วนส่วน 7 วันแรกเนี่ยรับประกันความพึงพอใจ ถึงออกมาตรฐานมาค่อนข้างเยอะนะครับให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจไว้ใจเชื่อใจแล้วก็ส่วนข้อที่5เนี่ยคนใช้รถอะเนาะมันก็ถ้าเกิดว่าฟังจากผมพูดอย่างเดียวเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกผมเป็นใครไม่รู้จักรู้จักแค่โลกออนไลน์นิดหน่อยแต่ทีนี้มันจะมีเรื่องของตัวใบ cer นะครับใบ certificate อย่างเช่นใบรับประกันโครงสร้างใบที่มาจากศูนย์จริงๆ แล้วก็ใบรับประกันที่ร้านนะครับสามสิ่งนี้คือสำคัญมากๆเลยรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำลูกค้าก็อุ่นใจรับประกันเรื่องของประวัติศูนย์บริการต่างๆ ก็คือดูประวัติการเข้าใช้บริการของตัวรถคันนั้นลูกค้าก็อุ่นใจ และ 3 มีรับประกันเรื่องของเครื่องยนต์ชุดเกียร์ของที่ร้านลูกค้าก็อุ่นใจ เพราะฉะนั้นใครที่ดูรถไม่เป็นใครที่อยากปรึกษาเรื่องรถน่ะทักมาครับผมปอนมาริโอครับ